ท่านผู้ชมครับ เวลาก็ดำเนินการมาถึง episode สุดท้ายแล้วครับ EP สุดท้ายของเรา ก็ยังคงอยู่ที่สนามกลางปีมอเตอร์พาร์คครับ พาทุกท่านมาพร้อมกับยาง Open Country RT ครับ จากผลิตภัณฑ์ยางโตโยไทยครับ และวันนี้อินฟลูเอนเซอร์พร้อมแล้วครับ ที่ได้พบปะกับท่าน standby ยืนรออยู่ตรงนี้
ชื่อออสนะครับจากกลุ่มไททันนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ครับพี่ผมมี station ต่างๆ ให้พี่กับผมได้แข่งกัน ผมว่าฝีมือพี่เหนือกว่าผมแน่นอน เพราะผมมันแชมป์อบต แต่ผมจะมีตัวกวนสมาธิพี่ อยากรู้ไหมตัวกวนสมาธิพี่เป็นอะไร
ผมเริ่มตังหงิดตังหงิดแล้ว
ตังหงิดหรืออะไรตาพี่แวววับเลยอ่ะ เรียนเชิญนะเรียนเชิญนะ พร้อมยัง
โอเค
พี่ออกกระดาษนะ
เดี๋ยวเอาข้างไหน
ข้างไหนก็ได้พี่ออกกระดาษนะมองกันไกล
โอเคมา
อายุติธรรมป่ะ
มา
1 2 3แน่กูชนะอีกแล้ว ผมเลือกได้อิสระเลยใช่ไหมครับ นี่จะบามันดิ
นี่
บามันดิอย่าโดนลูกโดนนะลูก <coughs> พี่ยังไม่รู้ใช่ไหม
ยังครับ
ว่ามีกี่ station
ยังครับ
ยังถ้าพี่อยากจะรู้เราไปรับทราบกฎกติกากับแวะมาทรัค X โตโยไทยครับ
โดยผู้เข้าแข่งขันต้องผ่านภารกิจที่มีด้วยกัน 3 station โดย station แรกผู้เข้าแข่งขันต้องขับรถกระบะสุดแกร่งที่ใส่ยางโตโยไทลุยจากจุดสตาร์ทไปเจออุปสรรคต่างๆสุดโหดที่เราเตรียมไว้ให้จนไปถึงเส้นชัยใครทำเวลาที่ดีที่สุดเป็นผู้ชนะแต่ไม่ได้มีเพียงแค่นั้นเรายังมีเกมพิเศษสุดฮาให้เล่นระหว่างการขับลุยด่านต่างๆเพื่อชิงคะแนนพิเศษอีกด้วย
Round one. Fight!
ไปสิกดเวลาสิอย่าเพิ่งกดทำไมคนเรามันต้องเป็นคนใจร้อนใจเย็น ขาดเข็มขัดขาดเข็มขัด
ขับไม่ได้เดี๋ยวโยขับเองก็ได้นะพี่
เร็ว
เกมใบ้คำตามหมวดที่กำหนดไว้กติกาง่ายๆคือสุ่มหมวดของคำที่ต้องทายให้พิตตี้ใบ้คำ
อ้าวเร็ว อ่ะอ่ะ อ่ะ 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 ได้เลยมาเลยเร็ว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 
กลางคืนนะคะอาชีพกลางคืนนะคะ เฝ้า คอนโดเฝ้า
รอพอ
รปภแต่ว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า
รักษาความปลอดภัยยาม
ถูก
เอากบหยิบดิเร็ว
เออ อยู่ในศาลนะคะ
คอยอยู่
อาชีพที่อยู่ในศาลนะคะ
ในศาลที่อยู่ในศาลคืออะไรอ่ะที่คอยอยู่ในศาล
อาชีพที่อยู่ในศาลน่ะ
ทนาย
ถูก
เออก็เอาจะถูกแล้วไงอันต่อไปเร็ว
อาชีพฉีดยาตอนนี้โควิดรักษาโควิด
หมอ
ถูกนายกตู่นายกตู่
นายกรัฐมนตรี
อ่า นายกตู่เป็นไร
เป็นทหาร
ไม่ใช่สิ
ก็เป็นนายกไงรัฐมนตรี
เป็นไร
ผู้นำประเทศ
ไม่ใช่
เป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไรผ่าน
อ่ะ เออสัตว์
สัตว์อะไรวะหมา
ถูก
เออ เห่าเสมือนเชียวกูนึกว่ากระรอก
กินกาแฟค่ะ
ชะมด
เออถูกสัตว์เลื้อยคลาน
อ่ะ
ที่เพื่อนชอบเรียกพี่อ่ะตัว
ไอ้เหี้ย หมดแล้วไปกดไฟ ไปกดเร็วเร็ว
ไป กดเลย แล้ว
ไปแล้วค่ะ
คาดเข็มขัดด้วยตอนที่เล่นเกม Station 1เนี่ยครับเรายังไม่เคยขับรถตัวสูงนะครับตัวขับเคลื่อน4ล้อตัวนี้เสร็จก็รู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อยครับผมว่าทั้งสนามมันค่อนข้างสูงนะมันก็มีความหวาดเสียวนิดหน่อยพยายามไปให้ได้เร็วที่สุด
โอ้ หมวดสัตว์นะคะ หมวดสัตว์เห่าเห่าเห่า เห่า หมวดสัตว์เห่า
หมา
ถูกต้องครับ เอาขี้มาทำกาแฟ เอาขี้มาทำกาแฟหมวดสัตว์พี่
ขี้กาแฟชะมด
ตัวอะไร ใช่แล้วใช่แล้ว
เอากระเด็นกระดอน
ตัวที่คนชอบพูดอ่ะคำหยาบอ่ะ สัตว์อ่ะเฮียเฮีย
เชี่ย
พี่ด่าหนูปะเนี่ย
เปล่า
หมวดอาชีพ เฝ้าบ้านเฝ้าบ้าน
เฝ้าบ้าน
หมวดอาชีพ
ยาม
โอเคถูกต้องครับ
เอาเร็ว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 นู่นเลยจอดกดกดกด
Stage หนึ่งก็แพ้แล้วเทคนิคยังไงเนี่ยบอกเทคนิคที่ผมถามแต่ละคนเทคนิคพี่ยังไง
เหยียบไปเลยเต็มที่
ไม่กลัวตกเขาตกอะไรบ้างเหรอ
ว่าแพ้
แล้วดูคำถามเลย
โอเคโอเค
ตัวอะไรหน้าคล้ายพี่พี่อะไรครับพี่ มันบอกใช่
ถูก
เอาถูกเขาด้วยพี่ออส อันแรกแพ้ไปไม่เป็นไรเดี๋ยวผมแก้มือกับ station 2เพราะฉะนั้นเราไปดู station 2กันเลยครับ
Station ที่ 2 ผู้เข้าแข่งขันต้องขับรถกระบะสุดแกร่งที่ใส่ยางโตโยต้าลุยจากจุดสตาร์ทไปเจอด่านอุปสรรคต่างๆ ใครทำเวลาได้ดีที่สุดเป็นผู้ชนะ
Station ที่2เนี่ยเป็น station ที่เขาเรียกว่าเป็นหลุมมันมีน้ำด้วยอะไรด้วยก็มองไม่เห็นว่าหลุมมันลึกหรืออะไรเงี้ยก็ต้องขับแบบ safe safe หน่อยแต่ก็พยายามไปให้เร็วที่สุดผมว่าผมไม่เร็วมากนะแต่พี่โก้ช้ากว่าผมอีกอะ รัดเข็มขัดด้วย
ซิ่งได้ซิ่งได้หนูหาที่ต่อก่อน โอ้ โอ้ยหลุมใหญ่มาก โอ้ย
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
ต้องหาที่เกาะพี่ โอ้
Stop and go
stop ก่อนโหมองไม่เห็นทางเลยอะโห อะไรอะบ่อน้ำเหรอ
บ่อน้ำ
โอ้ยจริงปะเนี่ย
เอาแบบท่วมๆเลยปะ เบาๆก็ได้
อ๋อ หนูก็เสียว โอ้ เหมือนเล่นรถไฟเหาะ
เอาเลย
โอ๊ย
อีกนิดเดียวฮึบ ให้ไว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  โอ้โหไหนไม่ลงโคลนเลยอ่ะ
กดด้วยวิธีใหม่ จะต่ำอย่างนั้น อะไร อุ้ยเสียง
เบามาก
ขออีกทีดิขออีกทีโอ้ย โอ้ย โอ้ย
พี่โก้ค่ะเบาๆค่ะ
เบาๆลูก
โอ้ย
ได้ลม ที่รัก
เท่าไหร่จ๊ะไปด้วยได้ไหมคะ
เดี๋ยวพี่ส่งคนนี้ก่อนเดี๋ยวพี่มารับนะจ๊ะ โอ้โหน่ารักจังเลยโอ้ย ลึกก็ไม่รู้เนี่ย
ถ้าใหญ่ก็น่าจะลึกแล้วค่ะ
อะไรนะ
ถ้าใหญ่
อยากให้น้ำแตกจริงเลยน้ำแตกเป็นทาง
พี่โก้ก็ต้องแรงๆแล้วแหละค่ะถ้าเบาแบบนี้น้ำไม่แตกหรอกค่ะ โอ้ พี่อย่าหยุดกลางคันพี่เดี๋ยวหนูขึ้นพี่เลยนะถ้าพี่ไม่ขึ้นอ่ะ
เอาได้สิ ได้สิ เชิญไปกดเวลา มันสูงนะ ดูก้าวขาหมดความเป็นสุภาพสตรีหมดเลย แพ้อีกแล้วเราร้องอะไรในรถอะโอ๊ย โอ๊ยอะไรเนี่ย
ก็พี่อ่ะขับรถลงหลุมตลอดเลยโยก็แบบเนี้ย
ในหลุมเป็นไงหลุมเป็นไงในหลุมเป็นไง
ฮะ
มันก็ดีเหมือนกันนะพี่ออสนะมันก็ดีเหมือนกันได้นะผมเห็นแล้วเราแพ้อยู่แล้วเพราะพี่เขาขึ้นเนินนี่ฟุบฟับฟุบฟับเลย
เรามั่นใจในยางไง
อ๋อ พี่อย่าเพิ่งประมาทเพราะผมสามารถตีตื้นกลับมาได้นะอาจจะเสมอ 2-2 ก็ได้เพราะฉะนั้นไป stage 3เลยครับ
Station ที่ 3 ผู้เข้าแข่งขันต้องขับรถกระบะสุดแกร่ง ที่ใส่ยางโตโยต้าลุยจากจุดสตาร์ทไปถึงเส้นชัย โดยจะต้องผ่านโค้งหฤโหดด้วยความเร็วสูง ใครทำเวลาได้ดีที่สุดเป็นผู้ชนะ
Round 3. Fight! ใครเข็มขัดใครเข็มขัด
โอ้ จริงแล้ว โอ้โห มันมาก เอาเสียวๆกว่านี้ค่ะ เสียวกว่านี้ค่ะ
ลงไปกดเวลาสิลงไปกดเวลาสิ
ตกใจอ่ะ
คำถามอีกแล้ว
คำถามนะคะตอนจุดสตาร์ทรอบแรกอะค่ะพี่โก้ก้าวเท้าไหนขึ้นรถ
ก้าวเท้าไหนขึ้นรถ stage นี้
ถูกไหมต้องซ้าย
ซ้าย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 ชัวร์ชัวร์ซ้ายชัวร์
อาจจะขวาก็ได้นะพี่ โอเค
Station ที่ 3 นะครับ เป็นสนาม high speed วิ่งด้วยความเร็วสูงนะครับ พยายามรีบขึ้นรถเต็มที่เลย แล้วก็ขับมาเข้าเส้นด้วยความเร็ว แต่ว่ามีคำถามเซอร์ไพรส์
ตายตายตาย
เร็ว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 
คำถามก้าวเท้าไหนขึ้นรถก่อน
ฟึบฟึบ <laughs> เท้าซ้ายเอาซ้ายขึ้น
เอาเท้าซ้าย
แพ้ทั้งวันเลย แพ้ทั้งทุก episode stage 3ก็คือใช้ความเร็วฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับสรุปว่าเกมนี้แพ้แต่ว่าผมจะต้องตีไข่แตกสำหรับแฟนคลับผมต้องตีไข่แตกใน special stage ของผมให้ได้
ก็ต้องลองกันสนาม4
สนาม 4 ซึ่งกติกามาฮะไป stage 4โดยขับเคลื่อนด้วยรถที่ใส่ยาง TOYOTIRES OPEN Country RT แม่ tie-in เต็มๆชอบเลยสิเราอะโดยจะมีการรับส่งเพราะฉะนั้นไปครับไปดูว่าผมจะตีไข่แตกได้หรือไม่อย่างน้อยแพ้เขาแล้วแต่ไม่อยากจะแพ้0แต้มไปเลยครับ
Station ที่ 4 นะครับ ผมนี่ต้องแบบรับพริตตี้ ต้องอุ้มพริตตี้ขึ้นรถก็ได้ทดสอบยางโตโยไทนะครับ รถเนี่ยสามารถควบคุมได้ง่าย ไม่ค่อยเสียอาการในถนนที่ลื่นๆ ก็มีความรู้สึกว่ามั่นคง แล้วก็ทำความเร็วได้ดีมากครับ พอคนที่สองเป็นลม <laughs>
ชนไปเลยค่ะ
พอคนที่สองเป็นลม ฮึบ
ไปเลยค่ะ
พวกมึงนี่ทำอะไรให้มันยากเย็นเนาะคือ เหมือนคนอื่นได้ปะวะอะไร อ๋อ ทำอะไรให้มันยากเย็นซะทุกเรื่อง เฮ้ย
อ้าวหนูว่าจม เหมือนหนูเป็นคนแก่เลย อีกนิดเดียวขาขาดแล้วแหละ นิด ไปเลยค่ะ
จบกันไปแล้วกับ 4 station กับการลุยภารกิจสนุกๆ ที่มีสาวๆ คอยให้กำลังใจอยู่ข้างกาย พร้อมฝ่าทุกอุปสรรคกับยาง TOYOTIRES OPEN Country RT มั่นใจปลอดภัยทุกสภาพถนนจริงๆ ครับ
แพ้อีกแล้วครับผมแพ้พี่1 2 3แต่มาชนะพี่ตีตื้น special stage สุดท้ายแต่โดยรวมก็แพ้อยู่ดีรถที่เราทดลองวันนี้ใส่ผลิตภัณฑ์ยางโตโยไทรุ่น
ครับผม
Open Country RT พี่ลองขับแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
เออมันมั่นคงแล้วก็ควบคุมง่าย ครับ
แล้วเจอยางดีๆเข้าไปยางเป็นยางไฮบริดครับพี่เอา all terrain กับ
ใช่ อ๋อ
mud terrain มารวมกันพี่
อ๋อครับ
มันก็เลยสวยเลยและที่สำคัญเงียบด้วยแล้วก็ราคาเนี่ยเร้าใจ วันนี้ครับพี่เป็นผู้ชนะพี่ก็ได้ gift voucher ไปมอบ 10,000 บาทให้พี่ออสครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ยอดไปเลยโอ้โห
โอ้โห
วันนี้หมดแล้วครับซีซั่นนี้กับแวะมาทรัค X โตโยไทยครับพบกันใหม่ซีซั่นหน้าวันนี้ขอบคุณพี่ออสนะฮะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ